ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่เนี่ยเป็นอารามหลวงชั้นเอก เพราะมีคำว่าวรมหาวิหารสำหรับวัดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก และเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสำหรับคนที่จะเดินทางไปภาคเหนือเนี่ยจะต้องผ่านที่จังหวัดนี้นะคะ เราก็ถือโอกาสมาสักการะองค์พระพุทธชินราชที่นี่ก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ หลังจากที่พาทุกท่านไปสักการะองค์พระพุทธชินราชแล้วนะคะ กานต์ก็จะพาทุกท่านไปสักการะองค์พระพุทธชินสีห์ต่อค่ะ ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารคนกันต่อ ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา มันจะห้อยยังไง ตามไปดูกันค่ะ ด้านซ้ายมือของกานต์นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำน่านซึ่งอยู่ข้างวัดนั่นเองค่ะ ท่านใดที่สักการะพระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมาซื้อปลาแล้วก็ปล่อยที่ริมแม่น้ำได้เลย หรือจะให้อาหารปลาก็ได้ป่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปทานข้าวแล้วค่ะ จริงๆแล้วร้านนี้จากวัดมาเนี่ยเดินก็ไม่ไกลประมาณสามนาทีก็ถึงแล้วเขามีสองร้านนะแต่ว่าเราเลือกร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านเพราะว่ามันได้บรรยากาศแบบห้อยขาตามที่เห็นเลยแล้วเมนูเขานะชอบมากเลยอะเส้นเล็กแห้งยำห้อยไข่นอกจากห้อยขาแล้วนะเมนูเขายังมีห้อยอีกนะห้อยไข่นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็ยังมีแบบเมนูอื่นๆด้วยนะตามภาพเลยแล้วก็มีน้ำให้เลือก นี่เลยเขาเรียกอะไรนะบะหมี่โบราณต้มยำห้อยไข่ห้อยยังไงนี่มาตากล้องมาดูใกล้ๆนี่ไง วางไว้เหมือนห้อยอยู่อ่ะมันก็เลยเรียกว่าบะหมี่โบราณต้มยำห้อยไข่ ชอบจัง มาชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อืม หนักไปทางเค็มนะห้อยไข่แล้วเรามาห้อยหัวต่อเอ้ยไม่ใช่เส้นเล็กต้มยำสุโขทัยน่ากินอ่ะเอ้ยแต่อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยดูดิ อ๋อหนังหมู เรื่องกินน่ะมือสั่นไปหมดเลย อืม อันนี้อร่อยนะ รสชาติพอดีแต่ว่าเน้นไปทางเค็มหน่อยอ่ะฉะนั้นก็ปรุงรสตามอัธยาศัยเลยชิมก่อนปรุงนะจ๊ะใครผ่านไปผ่านมาแถววัดพระพุทธชินราชนะคะก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ ถือว่าโอเค ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คำมูลเอ๊ะเกือบจำไม่ได้พอดีฉุกเฉินไงหาที่พักไม่ได้แล้วก็เห็นว่าที่เนี้ยมีห้องพักพอดีและราคาไม่แพงด้วยนะห้าร้อยบาทโทรมาปุ๊บจองปั๊บห้องสุดท้ายพอดีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าห้องข้างในเป็นยังไงอ๋อที่สำคัญที่นี่จังหวัดแพร่ราคาโรงแรมถูกมากไปดูห้องกันก่อนดีกว่าไป นี่เลย ห้องของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ loft เขาเรียกว่าอะไรนะคำมูล loft ตามชื่อเขาเลยก็ดีนะง่ายๆดีห้าร้อยบาทเฮ้ยถูกอ่ะดีงามเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันห้าร้อยบาทถือว่าโอเคมากเลยนะอันนี้คือชอบนะห้องน้ำก็สะอาดดีมีหมวกอาบน้ำมียาสระผมแล้วก็ครีมอาบน้ำให้ด้วยอืม โดยรวมโอเคมีน้ำให้สองขวดตู้เย็นเย็นใช้ได้ แล้วก็มีน้ำด้วยจ้า เดี๋ยวเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินกันเขาบอกว่าห่างจากโรงแรมเนี้ยสองกิโลเท่านั้นเดินไปก็ได้นะแต่เราขับรถไปดีกว่า <laughs> สองกิโลก็ไกลเหมือนกันนะไป เอาอีกแล้วค่ะ นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งประตูชัย จังหวัดแพร่ เขาบอกว่ามาถึงตลาดนี้เนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเย็นตาโฟตรงหน้าประตูชัย ดูจากคนก็น่าจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนโหคนเต็มร้านเลยอะ โอ้น่ากินหมดเลยอะต้องต่อแถวว่าเนี่ยเขามีบอกว่าเนี่ยเย็นตาโฟป้าแป้งกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะอร่อย ก็ไม่เคยมายืนรอแบบต่อคิวกินเย็นตาโฟอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องลองดูว่าแบบรสชาติเขาจะอร่อยขนาดไหน
กดแอลกอฮอล์เลยเดี๋ยวดูโต๊ะนั้น
อืมมาตรการดีครับ ล้างมือก่อน
สั่งให้เต็มที่เลยนะ
<laughs>
โต๊ะนี้น้องเสื้อเขียวกำลังเก็บ
ขอบคุณครับ
พี่รับเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
เอามาม่าเย็นตาโฟ ที่ตามป้ายอ่ะ
มา
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
เส้นอะไรคะ
เส้นหมี่
ธรรมดาคู่นะคะ
ธรรมดาค่ะ
กระเจี๊ยบเก๊กฮวยลำไยรับน้ำอะไรไหมคะ
เก๊กฮวย <laughs> คิดนาน แล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จนะ เราก็ขยับตูดนะไปร้านข้างๆเขามีร้านป้าแต๋วอะรวมมิตร อันนั้นก็น่ากินเออให้ขยับตูดเนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเราก็กินไปเรื่อยๆ ถึงเวลากินแล้วมีความสุขจังเลย โอ้ อันเนี้ยเรามาชิมน้ำซุปกันก่อนเลย อันนี้คือ <laughs> เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีน ชิมน้ำซุปก่อน อืม อร่อย มาชิมกันว่าเป็ดตุ๋น อืม อืม อร่อย เนื้อเป็ดก็นุ่มละมุนมาก แล้วก็น้ำซุปอะ มันหอมยาจีน อืม ถ้าคนที่ไม่ชอบปรุงอะรสเนี้ยโอเคแล้วนะ แต่ถ้าใครชอบปรุงก็เปรี้ยวหวานตามอัธยาศัยเลย แต่อย่างเงี้ยถือว่าโอเคละ อร่อยละ ไม่ต้องปรุง เดี๋ยวไปรอดูเย็นตาโฟต่อว่าเย็นตาโฟรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง มาเลยจ้า เย็นตาโฟ มา เรามาชิมน้ำซุปกันก่อน อืม ยอมยอม น้ำซุปเขากลมกล่อมมาก ผงมาม่าเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อร่อย อร่อย ไม่ต้องปรุงก็ได้อ่ะ เออ อร่อยอ่ะ อร่อยแบบ เออ อร่อยจริง อืม อืม สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่แพร่นะคะ แล้วก็ได้แวะมาที่ประตูชัยเนี่ย ยามค่ำคืนตรงนี้เนี่ยนะ ก็ร้านนี้แนะนำเลยร้านเย็นตาโฟป้าแป้ง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ตอนนี้ขอตัวทานก่อนนะคะ ก็กินไปได้ครึ่งจานเจ้าของร้านบอกว่ามีอีกหนึ่งเมนูถ้ามาแล้วไม่ได้กินเนี่ยถือว่าพลาดนั่นก็คือซุปเปอร์ตีนไก่นี่ มาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยว้าวชิมน้ำซุปก่อนอันดับแรกรสชาติเป็นไงบ้าง อื้อหือแซ่บแต่ไม่เผ็ดมากกำลังดีแบบเอออร่อยจริงอะแต่ที่นี่น้ำซุปเขานัวจริงๆนะ กระดูกละลายเลยจ้า ถือว่าเป็นเมนูเด็ดจริงห้ามพลาดค่ะอย่าลืมนะจ๊ะป้าแป้งร้านนี้เด็ด นี่ เราย้ายจากร้านนู้นแล้วก็ขยับก้นมาร้านนี้โอ้ไกลมากสามเก้าก็ถึงร้านป้าแต๋วรวมมิตรประตูชัยรวมมิตรยังไงนี่เลยเออ มันมีเมนูอย่างอันที่สั่งอันเนี้ยเป็นไอติมรวมมิตรแห้งเพราะว่ามันไม่มีน้ำเชื่อมไงมันแห้งๆเนี่ยแต่ถ้ามีน้ำเชื่อมก็คือเหมือนแบบที่เรากินทั่วไปอะเนาะเออแล้วก็อีกอันหนึ่งที่รู้สึกอยากกินด้วยเหมือนกันก็คือไอติมสลิมทับทิมกรอบแห้งพอแห้งปุ๊บอะก็คือแบบเนี่ยเขาใส่ไอติมมาฉะนั้นมันจะใส่น้ำเชื่อมไม่ได้เดี๋ยวมันละลายต้องมาชิมกัน นี่ไอติมอะไรเนี่ย ไอติมกะทิอืม อืม คิดถึงไอ้นี่เลยอะรถไอติมอะที่เขาเข็นมาแล้วเขาใส่ไอติมใช่ป่ะแล้วเขาก็มีไส้พวกเนี้ยโปะอยู่อะ อารมณ์นั้นเลยอะแต่ว่าไม่มีขนมปังกินแบบแห้งๆแบบนี้เลยไอ้พวกมันเชื่อมฟักทองเชื่อมของเขาหวานกำลังดีมาก อร่อยอร่อย ในขณะที่กินอยู่อ่ะมันก็มีกลิ่นบางกลิ่นอ่ะมันโชยมาอีกแล้วรู้ไหมว่ากลิ่นอะไรกล้องเห็นปะ <laughs> ลูกชิ้น <laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จใช่ป่ะเขาบอกต้องกินหวานเนี่ยเราก็ไม่กินหวานแล้ว แล้วตอนเนี้ยลำไส้เราก็ล้างแล้วใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวต่อไปกินไอ้ลูกชิ้นปิ้งอ่ะมินิลูกชิ้นอยู่ร้านใกล้ๆกันเลยอ่ะไปไหนไม่รอดอ่ะอยู่แค่เนี้ยอิ่มแล้วอ่ะ อืม แต่ตอนนี้กินนี้ก่อนนะ ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่คะ เจ็ดไม้หามา เอาสิบไม้มา นี่โหลูกเล็กมินิน่ารักเชียว อืมอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเด็ดด้วย ได้อยู่ไม่เผ็ดมาก ผ่านอร่อยไป เดี๋ยวไปดูว่ามีร้านอะไรอีก
อันเนี้ยอร่อยที่สุดในโลกในโลก
<laughs> นี่
ทดลองหมุนไหม
นะให้หนูลองได้เหรอ
ลองแล้วอ่ะเออ
อยากหมุนมั่งอ่ะ มีความพยายามไหนวะ
เอานิ้วเข้าไปนะลุงไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
นี่เหรอ
เอาหล่นเลย
อ้าวชิบหายแล้ว <laughs>
เอาค่อยๆหมุนไป
อืม
อย่าเอานิ้วเข้าไปกันแล้วกันอย่างอื่นไม่เป็นไร
อืม เออ เออ
จะกินเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยไปเลยเนาะ
ใส่น้ำจิ้มใส่ถ้วยมาเลยค่ะ ทำไม่ได้แล้วอาชีพนี้ อืม อืม ปิ้งอีกรอบนึง
เฮ้ย กินอีกรอบเหรอมา
อ่ะปิ้งอีกรอบนึงค่ะหนูอยากได้กรอบๆ อ่ะรับนี้เลยลุง ไม่ต้องทอนหรอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยจะอร่อยอ่ะ มีดีที่น้ำจิ้มแล้วมาดูกันว่าน้ำจิ้มอร่อยหรือเปล่า อืม น้ำจิ้มอร่อยใช้ได้ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาร้านลุงได้เลยเนี่ยเดินจากร้านเย็นตาโฟมาประมาณสองนาที ก็ถึงละ ค่ะตอนนี้นะคะกานต์ก็กลับมาที่โรงแรมแล้วโรงแรมนี้ชื่อว่า comemoonlofthotel ทั้งโรงแรมเนี่ยมีอยู่สิบห้าห้องทั้งสิบห้าห้องราคาห้าร้อยบาทแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาอ่ะจะไม่รับเที่ยวด้วยกันนะแค่ราคาห้าร้อยบาทไม่ต้องเที่ยวด้วยกันหรอกเราจ่ายสดนี้เลยดีกว่าแล้วก็สามารถที่จะจองผ่าน booking dot com ก็ได้หรือจะ walk in ก็ได้แต่สำหรับการการโทรเข้ามาเลยสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะแล้วก็จ่ายเงินสดให้กับพี่พนักงานได้เลยสำหรับคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ